ทีมงานโกยคำสี่ไหนำไฟมาร่วมแข่งขัน ล่าเงินเดิมพันหน้าฐาน ขอท่านอย่าได้ตื่นตระหนกอย่าได้ตกใจ ดูแลเบิ่งแง่งลูกสร้างลูกมาที่เขาชมงานอย่าได้พบกับภัยพิบัติใดๆทั้งสิ้น ขอให้ปลอดภัยสุขทุกคนขอให้ทีมงานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไหวบ่ละหางเนี่ยทิศไหวบ่หางหางหาง ตึงตึงแล้ว
ราคาเพียงดอนเด้อ อืม
หางไปบ่ไหวนะครับ ลำโตถือว่าเยี่ยมมาก ลำโตถือว่าเยี่ยมมากครับพี่น้องแฟนพันธุ์แท้นะครับควันไปจุดใดกับลบๆหลีกๆก็ด้วยครับ